สุดปัง เว็บไซต์ดังเปิด หนึ่งร้อย เมนูดีที่สุดในโลก อาหารไทยคว้าท็อป สิบ ถึง สาม เมนู อาหารไทยยืนหนึ่งเว็บไซต์ Tasted Atlas จัดอันดับ หนึ่งร้อย เมนูที่ดีที่สุดในโลก อาหารไทยติดท็อป สิบ ถึง สาม เมนู มีเมนูอะไรกันบ้าง ไปดูกันได้เลย วันนี้ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Tasted Atlas เว็บไซต์ด้านอาหารชื่อดังระดับโลก ได้จัดอันดับ หนึ่งร้อย เมนูที่ดีที่สุดจากทั่วโลก โดยได้รวบรวมอาหารกว่า หนึ่งหมื่นเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด รายการ และจัดอันดับผ่านการให้คะแนนของผู้ใช้ สามแสนเก้าหมื่นห้าพันสองร้อยห้า ราย โดยมีคะแนนสูงสุดอยู่ที่ ห้า คะแนน ในการจัดอันดับครั้งนี้อาหารไทยก็ไม่พลาดที่จะติดท็อป สิบ ไปถึง สาม เมนูเลยนะครับ เมนูแรก ผัดกระเพรา ติดอันดับ สาม ครับ ได้ สี่จุดเจ็ดสาม คะแนน หากไปตามร้านอาหารตามสั่งแล้ว ไม่รู้จะทานอะไร ผัดกระเพราก็คงเป็นตัวเลือกแรกๆของใครหลายๆคนเลยนะครับ ไม่เพียงแต่เป็นที่ชื่นชอบในหมู่คนไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นเมนูยอดฮิตของคนต่างชาติอีกด้วยนะครับ จนได้ติดอันดับ สาม ของเมนูที่ดีที่สุดในโลก รองจากอันดับ สอง เมนูตังเปาจากจีน และอันดับหนึ่ง เมนูพิคันย่าจากบราซิลครับ เมนูต่อมาเป็นข้าวซอย ติดอันดับ หก ซึ่งได้คะแนน สี่จุดเจ็ดศูนย์ คะแนน ข้าวซอยเป็นอาหารพื้นบ้านของภาคเหนือที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ด้วยน้ำซุปที่มีรสชาติเผ็ดกำลังดี หอมกลิ่นสมุนไพร เสิร์ฟพร้อมกับบะหมี่ไข่ ก็จะได้รสชาติที่อร่อยกลมกล่อม จนเป็นอาหารจานโปรดของใครหลายๆคนเลยทีเดียวนะครับ และอีกหนึ่งเมนูคือพะแนง ติดอันดับที่ สิบ ได้รับคะแนน สี่จุดหก คะแนน พะแนงเป็นแกงส้มรสชาติเค็มหวานเผ็ดเล็กน้อย โดยมีส่วนผสมของเครื่องพริกแกงและกะทิเป็นหลัก สำหรับเนื้อสัตว์สามารถเลือกใส่ได้ทั้งเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อวัว มักเสิร์ฟคู่กับข้าวสวยร้อนๆ สำหรับอันดับหนึ่งนะครับ ของการจัดอันดับในครั้งนี้ตกเป็นของเมนูเนื้อย่างพิคันย่าจากประเทศบราซิล โดยชนะไปด้วยคะแนน สี่จุดเจ็ดห้า คะแนน อย่างไรก็ตามการที่อาหารไทยติดท็อป สิบ ถึง สาม เมนูก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมากเลยนะครับ ถือเป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าอาหารไทยก็ไม่แพ้อาหารชาติใดในโลกนี้เลย อย่างไรก็ดี ก็ฝากช่วยกดติดตามให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ